Audio Jungle.
ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นางพรทิพาแก้วชนะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นประธานการประชุมในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นหลังจากที่เกษตรกรชาวเพชรบูรณ์ ยี่สิบ ราย ถูกบริษัท พี พี เท็น กรุ๊ป จำกัด ชักชวนให้เข้าร่วมโครงการปลูกมันเทศญี่ปุ่นเพื่อขายยอดพันธุ์โดยบริษัททำการขายต้นพันธุ์ให้กับเกษตรกรไปปลูกและจะรับซื้อคืนแต่ภายหลังจากที่เกษตรกรตัดยอดพันธุ์ให้บริษัทแล้วกลับไม่จ่ายเงินตามสัญญามีมูลค่าความเสียหายมากกว่า หนึ่งล้านบาท นางพรทิพาแก้วชนะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับหนังสือร้องเรียนจากเกษตรกรผู้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นว่าบริษัท พี พี เท็น กรุ๊ป จำกัดชักชวนให้เข้าร่วมโครงการปลูกมันเทศญี่ปุ่นเพื่อขายยอดโดยกำหนดต้องซื้อยอดพันธุ์จากบริษัทในราคายอดละ สิบถึงสิบสี่ บาทและรับซื้อคืนยอดพันธุ์จากเกษตรกรทุกยอดและจ่ายเป็นเงินสดในราคายอดละ สามถึงสี่ บาทแต่เมื่อถึงกำหนดเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตทางบริษัทได้นำผลผลิตไปแต่ไม่ได้จ่ายเงินผลตอบแทนตามที่ตกลงทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาข้างต้นได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าบริษัท พี พี เท็น กรุ๊ป จำกัดเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีการจดแจ้งประกอบธุรกิจระบบเกษตรพันธสัญญาซึ่งตอนนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยและพบว่าเกษตรกรมีการทำข้อตกลงกับบริษัทและเกษตรกรได้แจ้งความแล้วซึ่งเกษตรกรบางคนมีหลักฐานบางคนไม่มีหลักฐานซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะมีการทำรายงานเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดและขอเจรจาไกล่เกลี่ยทั้งสามฝ่ายทั้งผู้ร้องบริษัทและสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อหาข้อตกลงในการช่วยเหลือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าอยากให้เกษตรกรก่อนที่จะมีการทำสัญญาข้อตกลงอะไรทางด้านการเกษตรเกษตรพันธสัญญาควรที่จะมีการเชิญเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งอาจจะเป็นเกษตรตำบลหรือเกษตรอำเภอเพื่อดูข้อสัญญาว่าสมบูรณ์หรือไม่และอีกกรณีตอนนี้ที่มีข่าวในเรื่องของการเชิญชวนให้ลงทุนให้มีการกู้เงินวงเงินหนึ่งล้านถึงสิบล้านบาทอยากให้เกษตรกรพิจารณาให้รอบคอบก่อนเข้าโครงการอะไรควรที่จะมีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานข้อตกลงสัญญาให้ชัดเจนและถ้ามีเจ้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปคอยสังเกตการณ์จะเป็นการดียิ่ง
ยังบางคนก็มีหลักฐานบางคนก็ยังไม่มีหลักฐานก็เลยก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการคณะทำงานเราก็จะได้ลงพื้นที่นะคะก็จะในวันศุกร์ที่แปดนี้ค่ะมิถุนายนก็จะไปที่อำเภอเมืองก่อนนะคะก็จะไปหาข้อมูลในรายละเอียดนะคะแล้วก็ในขั้นตอน อีกอันก็คือเรื่องของที่ว่า เราอาจจะต้องทำรายงานในฐานะคณะทำงานชุดนี้เราก็จะทำรายงานเสนอผู้ว่านะคะเราก็จะขอเจรจาไก่เกลี่ยกันก่อนก็โดยเราจะได้เชิญทั้งหมดสามฝ่ายก็จะมีทางเกษตรกรผู้ร้องแล้วบริษัทที่ถูกร้องนะคะแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อจะได้มาดูแนวทางว่าบริษัทจะจะเสนอ ให้เกษตรกรยังไงนะคะเราก็อยากจะให้ให้เกษตรกรนะคะ ก่อนที่จะทำสัญญาหรือข้อตกลงเป็นพันธสัญญาด้านเกษตรอะไรนี่ก็ควรจะ เชิญเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ของเรานะคะของกระทรวงเกษตรเช่นอย่างถ้าในระดับตำบลก็อาจจะเป็นเกษตรตำบลหรือเกษตรอำเภอเข้าเข้าร่วมด้วยจะจะได้รู้ว่าข้อสัญญาเนี่ยมันถูกต้องสมบูรณ์ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์กว่า ยี่สิบ ราย ต่างใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหรือว่างเว้นจากงานเกษตรทำไร่ทำนาพากันหันมาเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งส่งขายกับพ่อค้าแม่ค้าและขายตามชุมชนนับเป็นการสร้างรายได้เสริมอย่างงามจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง บ้านขอนยางขวางตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์มีนางสายันชัยฤทธิ์อายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตนเองนั้นมีอาชีพทำไร่ทำนาจึงคิดหาแนวทางอาชีพเสริมสร้างรายได้โดยรวมกลุ่มกับเพื่อนบ้านกว่า ยี่สิบ รายศึกษาเรียนรู้วิธีการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งพร้อมดูช่องทางการตลาดควบคู่ไปด้วยซึ่งพบว่ามีผู้นิยมบริโภคจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งเป็นจำนวนมากจึงทำการสั่งซื้อพ่อแม่พันธุ์จิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งมาทดลองเลี้ยงในกล่องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดความกว้างประมาณเมตรยี่สิบเซนยาวประมาณสองเมตรสี่สิบเซนและทำการขยายพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆจนขณะนี้เลี้ยงไว้แล้วกว่าสิบกล่องซึ่งวิธีการเลี้ยงก็ไม่ยุ่งยากคือสถานที่เลี้ยงต้องป้องกันแสงแดดและสายฝนได้ควรมีอากาศถ่ายเทสะดวกในแต่ละวันต้องให้อาหารและน้ำอย่างสม่ำเสมอโดยให้อาหารหลักคือพืชผักชนิดต่างๆเช่นใบมันสำปะหลังผักบุ้งหยวกกล้วยส่วนอาหารรองมักใช้อาหารไก่เล็กผสมกับแกลบอ่อนควบคู่กันไปซึ่งเมื่อเลี้ยงจิ้งหรีดอายุได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็สามารถที่จะจับขายได้ในราคากิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทส่วนจิ้งโกร่งจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า วันก็จะสามารถจับขายได้ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทและสดิ้งใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันก็สามารถจับขายได้เช่นกันในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทโดยในหนึ่งกล่องจะจับจิ้งหรีดจิ้งโกร่งสดิ้งได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนอกจากนั้นหลังชาวบ้านจับจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งออกจากกล่องเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้แล้วยังพบว่าในกล่องเลี้ยงจะมีมูลจิ้งหรีดจิ้งโกร่งสดิ้งสะสมอยู่เป็นสะสมอยู่ด้านล่างเป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงนำมาทดลองใส่พืชผักและนำไปใส่นาข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังในปริมาณที่พอเหมาะปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดพืชผักมีการเจริญเติบโตงอกงามให้ผลผลิตอย่างเต็มที่ทั้งนี้ในปัจจุบันพบว่า มีพ่อค้าและแม่ค้ามาติดต่อขอซื้อกันเป็นจำนวนมาก และบางส่วนก็จะนำไปขายตามท้องตลาดในชุมชน ซึ่งหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านขอนยางขวาง โดยมีนายปัณวิทย์ปัญญาดีเป็นประธานกลุ่มโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ซึ่งสามารถผลิตจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและสดิ้งได้มากถึงเดือนละประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กิโลกรัม ผู้สื่อข่าวรายงานหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านวังรวกหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามีสองแม่ลูกอยู่อย่างลำบากยากจน สภาพบ้านใช้เศษสังกะสีเก่าทำฝาบ้านผุพัง ลักษณะเป็นกระท่อมมากกว่าเป็นบ้าน ทราบชื่อนางพรหรือแกรบสุขอินดี อายุ ห้าสิบสี่ ปี ตามทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง บ้านวังรวก ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดน มีอาการพิการหูไม่ได้ยินมาแต่กำเนิด มีอาชีพรับจ้างทั่วไปได้วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อาศัยอยู่กับลูกชายชื่อนายวรวุฒิหรือโอ๊ตสุทธิ อายุ สิบเก้า ปี ทุกวันออกรับจ้างของานชาวบ้านทำ เช่นรับจ้างเก็บแตง เก็บผลไม้พืชผักถางหญ้าออกจากสวนและไร่ นางพรสุขอินดีเผยว่าตนไม่ได้เรียนหนังสือเพราะพิการมาแต่กำเนิด ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กระท่อมผุพัง ทั้งห้องนอนห้องครัวห้องเก็บเสื้อผ้าเป็นห้องเดียวกัน มีนางบุญชูกิจประเสริฐอายุ สี่สิบห้า ปี อสมตำบลมันกล้วยและในภูมินอยู่ตาล อายุ สี่สิบเก้า ปี สองสามีภรรยา อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง บ้านวังรวก ตำบลบ้านกล้วย ให้อาศัยอยู่ในที่ดินของสองสามีภรรยา โดยนางบุญชูกิจประเสริฐจะพานางพร ซึ่งนอกจากพิการทางหูแล้วยังป่วยด้วยโรคหลายโรคเช่น ปวดขาเรื้อรัง ไม่มีกำลังเข่าเสื่อม ไปรักษาที่อนามัยหรือถ้ามีอาการหนัก ก็จะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลชนแดนอยู่เป็นประจำ เพราะไม่มีเงินเป็นค่ารถค่าเดินทางค่ารักษา ค่าอาหารความเป็นอยู่ ยิ่งตอนนี้อาการป่วยอีกหลายโรคทวีความรุนแรงขึ้น นางพรพยายามช่วยลูกชายทำงานทุกอย่าง ทั้งๆที่ตนเจ็บป่วยเช่นตักน้ำล้างจาน งานที่พอจะช่วยได้เพราะสงสารลูกชาย ด้วยฐานะยากจนทำให้ลูกชายคนเดียวชื่อ นายวรวุฒิสุทธิหรือโอ๊ต เรียนจบแค่ป ห้า ต้องออกโรงเรียน มาช่วยแม่ สองแม่ลูกจะเข้าป่า ตัดไม้กระถิน นำมาเผาถ่านขาย รายได้พอประทังชีวิต แต่ตอนนี้นางพรไม่สามารถทำงานได้เช่นเดิม จึงตกเป็นหน้าที่ของลูกชาย โดยที่นายวรวุฒิเผยว่าอยากมีบ้านหลังเล็กๆ สร้างหลังไว้เป็นที่ซุกหัวนอนกับแม่ ตอนแรกคิดจะไปบวชเรียน แต่ติดขัดไม่มีใครช่วยดูแลแม่ จะไปรับจ้างทำงานที่ไกลๆก็ต้องกลับมาดูแลแม่ ทุกวันนี้อาศัยรับจ้างทั่วไปได้เงินวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อซื้อข้าวสารอาหารแห้งพอประทังชีวิตได้ก็พอแล้ว จึงวอนเมตตาผู้ใจบุญช่วยเหลือจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และสร้างบ้านสามารถบริจาคได้ที่นางพรหรือแกรบสุขยินดี บ้านวังรวกหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์หรือที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาดงขุยอำเภอชนแดนชื่อบัญชีนางสาวพรสุขอินดีเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง เก้า เจ็ด หรือสามารถติดต่อที่นางบุญชูกิจประเสริฐอสมตำบลบ้านกล้วยโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด หก หก เจ็ด สาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านวังไทรทองเหนือและหมู่ที่หนึ่งบ้านวังไทรทองใต้ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่า สี่สิบ คนพร้อมด้วยคณะสงฆ์นำโดยพระอาจารย์ชูชาติโรจนธรรมโมเจ้าวาดที่พักสงฆ์เขาปู่ได้พากันจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเดินเท้าออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าขึ้นไปบนยอดเขาปู่ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าชุมชนมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเจ็ดร้อยเมตรในระยะทางกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเพื่อร่วมประกอบพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอัฐมีบูชาด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาและมีการเวียนเทียนรอบพระเจดีย์สีเหลืองขนาดความสูงวัดจากฐานถึงยอดราวแปดเมตรถูกรายรอบด้วยก้อนหินน้อยใหญ่เพื่อความมั่นคงแข็งแรงซึ่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและใช้ในการประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาอีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ยังมีความเชื่อกันว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาปู่แห่งนี้จะคอยปกปักรักษาพื้นป่าและเป็นร่มโพร่มไทรของชาววังโป่งมาแต่ช้านานและในโอกาสเดียวกันนี้พระอาจารย์ชูชาติโรจนธรรมโมเจ้าวาดที่พักสงฆ์เขาปู่ยังได้ร่วมนำชาวบ้านประกอบพิธีบวชต้นไม้เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านเกิดความรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้อันเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญพร้อมทั้งได้ร่วมกันโปรยเมล็ดพันธุ์ไม้กว่า หนึ่งพัน เมล็ดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำโดยบางจุดที่ยากแก่การเข้าถึงจะใช้หนังสติ๊กสำหรับยิงเมล็ดพันธุ์ไม้เข้าไปแทนอีกทั้งตรงบริเวณจุดที่ชาวบ้านร่วมกันทำกิจกรรมอยู่นั้นสามารถมองเห็นที่ตั้งของหมู่บ้านทั้งสองได้อย่างชัดเจนและพบว่าสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบอย่างสวยงามท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายจนทุกคนหายเหนื่อยทันทีสำหรับวันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกหรือวันแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดในปีอธิกมาสเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่นับจากวันวิสาขบูชาไปเพียงแปดวันหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวันเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพุทธศาสนิกชนจะประกอบพิธีและเวียนเทียนในบางวัดเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งพุทธกาล นายชูศักดิ์รู้ยิ่งนายอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางอรุณรักทองไพรวันรองนายกกิ่งกาชาดหนองไผ่พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิหนองไผ่ทหารชุดม หนึ่งพันสิบสาม จังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ สามห้าสาม ตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่ซึ่งเป็นบ้านของนายน้อยใจแก้วเนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้หมดทั้งหลังเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานายน้อยและครอบครัวไม่มีใครอยู่บ้านเพราะออกไปทำงานกันหมดไฟจึงได้ลุกไหม้หมดทั้งหลังโดยได้รับงบประมาณช่วยเหลือในการสร้างบ้านจากอบต.ยางงามอำเภอหนองไผ่เป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รายที่สองบ้านเลขที่เจ็ดสิบหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวทวีชมพู่ได้ของงบซ่อมแซมบ้านเนื่องจากบ้านหลังเดิมเป็นแค่เพิงไม้เก่าๆโดยได้รับงบประมาณจากกองทุนประชารัฐเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาทรายที่สามบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่ที่หกตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่เป็นบ้านของนายสมศักดิ์จันทองได้ของงบซ่อมแซมบ้านโดยได้รับงบประมาณจากกองทุนประชารัฐจำนวน ห้าพัน บาทและทางอำเภอหนองไผ่อีก ห้าพัน บาทรายที่สี่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่เป็นบ้านของนางวันทาพานพลจากเดิมที่ไม่มีที่ดินไม่มีบ้านเป็นของตนเองต่อมาได้รับพระราชทานสร้างบ้านล่าสุดได้ขอความช่วยเหลือจากทางอำเภอเนื่องจากหลานสาวได้เสียชีวิตลงตนเองไม่มีเงินจัดการเรื่องงานศพทางอำเภอหนองไผ่จึงได้มอบเงินช่วยเหลือเป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาทและทางมูลนิธิอำเภอหนองไผ่สมทบอีก สี่พัน บาทรวมเป็นเงินช่วยเหลือจำนวน เก้าพัน บาทและรายที่ห้าที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ที่สามตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่เป็นบ้านของนางหนูพิษวิไลวันได้ของงบซ่อมแซมบ้านโดยจะนำเงินทำห้องน้ำได้รับงบประมาณจากกองทุนประชารัฐจำนวน ห้าพัน บาทและจากกิ่งกาชาดอำเภอหนองไผ่อีก ห้าพัน บาท นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อทำการสำรวจและวางแผนร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแพอ่างเก็บน้ำคลองลำกงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าอ่างเก็บน้ำคลองลำกงมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามสามารถพัฒนาต่อยอดได้ทางคณะจึงได้เข้ามาส่งเสริมพัฒนาโดยจะส่งเสริมเป็นการท่องเที่ยวเชิงชุมชนให้ชุมชนมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนทั้งท้องถิ่นท่องเที่ยวพัฒนาชุมชนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนาให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่โดยตอนนี้กำชับให้ในพื้นที่ให้ช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยมีเสื้อชูชีพและให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดเวลาเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตามที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เน้นให้สถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่งสะอาดสะดวกและมีความปลอดภัยด้านนางสาวนิชาภาประภัสนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าดีกล่าวว่าแพอ่างเก็บน้ำคลองลำกงเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ให้บริการนักท่องเที่ยวล่องแพชมธรรมชาติทำกิจกรรมตกปลาและมีโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวได้พักโดยสถานที่แห่งนี้เกิดจากการรวมกลุ่มกันของประชาชนจนเกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองลำกงจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแพอ่างเก็บน้ำคลองลำกงที่มีทั้งการท่องเที่ยวเชิงชุมชนและท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีความสวยงามสำหรับค่าบริการแพขนาดใหญ่ให้บริการชั่วโมงแรกสองร้อยห้าสิบบาทชั่วโมงถัดไปสองร้อยบาทส่วนแพขนาดเล็กชั่วโมงแรกสองร้อยบาทและชั่วโมงถัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้องเที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็นหน้าผัวสวง คำนี้พี่จะมีใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้างเหน็บจิตให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง
เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณรู้ไหมว่าหนึ่งในสิบของคนที่ตายจากโรคหัวใจมีสาเหตุจากบุหรี่ และการหายใจเอาควันบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบทำให้เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันและหัวใจวาย ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่แปลก คนสูบบุหรี่นับล้านคนไม่รู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ปกป้องหัวใจคุณไม่สูบบุหรี่